ทดสอบนะครับ ทดสอบ วันนี้เพิ่งจุ่มไปวันแรกนะครับ เพิ่งจุ่มได้ไม่กี่นาที เอ่อ เนื้อเหล็ก ที่มีสนิมจะเห็นผล ค่อนข้างชัดกว่า เนื้อเหล็กที่ไม่มีสนิม นะครับ ยกตัวอย่างเช่น จากตัวซ้ายกับจากตัวขวานะครับ มาดูที่แกนไข แกนไขตอนนี้ไม่ค่อยมีสนิมมากนัก แต่ตรงไหนที่มีสนิมมันจะ ค่อนข้างไว เปรียบเทียบกับลวด เย็บกระดาษนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เนื้อเหล็ก เพราะมันเป็นสนิมได้ แล้วก็ไม่มีสารอะไรเคลือบเลย นะครับ จะเห็นว่ามีฟองอากาศอยู่มากเลย เดี๋ยวรอพรุ่งนี้มาดูผลกันอีกทีครับ ดูว่ามันจะกัดกร่อน ได้มากน้อยสักแค่ไหน